ดีค่ะ พอกับเฮาช่องถิ่นอีสานคือเก่าค่ะ
สวัสดีจ้าพบกันเหมือนกันกับ ทีมอีสานอีกแล้วนะจ้า
ครับผมสวัสดีครับผมโก้ที่อีสานครับผม
ค่ะ
พอกันอยู่ในป่าให้เราครับผม
เอากระตาเข้ามาลูกเอากระตามา เอากระตาโอ้ยอยากมา
หาเห็ดบ่น้องมื้อนี้เฮา
ค่ะแม่น
น้องกัน หาเคลียร์ไปลูก
เด้อเด้อหาใหม่กันเด้อ โอ้ใหม่ค่ะคือ หาใหม่กันเด้อ อันนี้ไม่ให้แม่นะ หาเทียมกันนะลูก มันไม่เคยออกว่าอยู่จังสี่บ่
ครับผมเคลียร์ไปเรื่อยๆครับผม เขาป่าเขาหาเห็ดต้องหาหาเคลียร์ครับผม
โอ้พี่เด็กพี่เด็กพี่เด็ก
เคลียร์ไปว่าทันที่พ่อหรอครับ
ให้เถินไอ้
โอ้ยบ้า
อุ้ย อ้าว
จิกเป็นจิกดอกเห็ดนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ดอกเห็ดออกเยอะเลยเห็ดเผิ่งอันนั้นตัวนี้
พัดข้างกันเนาะโอ้มาบังกันนะ
เห็ดเผิ่งเขากำตัวนี้
โอ้บานล่ะ
ครับผมพี่น้อง
โอ้พอดีได้กิน
นี่
กินหลายเนาะฮะ
ดอกงามอยู่ดอกงามอยู่
โอ้
สองดอกครับบ่ละ
จังหวะหามันไปเรื่อยๆนี่แหละ สองดอกแรกแหกหมานแล้วนี่ มันมันแล้วน้องกันเฮา
ครับผม
โอ้ยน้องกันเสือแขนยาวก็บ่เอานะลูกเนาะ
เยียบไป
อย่าว่าจะมานำ
ปลากับปลาอะไรแล้วครับผม
เที่ยว
ยุงกับพันมีอะไรเนาะน้องกันเนาะ
งานมีดอกคนมาอยู่พุ่น
ไปครับผมย่างไปผู้ ผู้ทางพุ่นไปทางพุ่นลงไปทางห้วยพุ่น
คน คนก็บ่ได้ต้นได้ตกทุกปานใดดอก
ไปทางห้วยพุ่นไปไปไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวออกลาเนี่ยอยู่สี่นี่เฮ็ดนี่ไปย่างลูก
เคลียร์ไปน้ำ ก่อสอดก่อยังไป ครับเห็นหูหนูเขาครับผม การมาเก็บนะลูก
เก็บจังได ดึงเลยบ่
เก็บดึงเอาแล้วเหรอเนาะเห็นหูหนูไง ดึงเอาเลยลูก เห็ดหูหนูไปแกงใส่กันครับผม นี่ครับพี่น้อง พ่อหมองมาแล้วครับผม พ่อหมองมันออกเป็นจุ่มเป็นอะไรเลยครับผมเป็นแถวเลยนะพี่น้องครับผม
คือกระตาไปแล้วลูกเด้อ
ดอกงาม เอาละบนเลยนี่
จ้ะเอาเลยเด้
โอ้ดอกงามเอาเข้าไปกระตามใกล้ๆนะ
กระตามาใกล้ๆแม่ลูก
เอาสิลูก เก็บเก็บเก็บ ปาดเอาเลยครับผมตีนมัน
อืมมันเน่าด้วยนี่ดอกนี่
อืมใส่
เน่าเน่า หน่อยคนเน่า
ปาดขึ้นมางามๆให้พี่น้องเบิ่งได้ไหม เป็นจุ่มเลยดอกเลย โอ้ดอกพอดีแกงนะครับผม นี่ธรรมศาสตร์ครับผมอันนี้
เห็ดผึ้ง
เพิ่งหวาน
เห็ดผึ้งตับเต่า
ฮะบ้า
เพิ่งตับเต่า
เพิ่งหวานนะเสียหวานเลยนี่
คมๆนิดหน่อย
บ่ผมนิดหน่อยบ่
แม่นค่ะ
ผมมันหวานนั่นมันแสบ อ๋อดอกนี้นะนี่
เห็ดผึ้ง เต่า
ตับเต่าตับแลนล่ะ โอ้
แข็งเลย
ถือว่าหวานยุ่มมือนี่ พอเฮ็ดหมูเฮ็ดหมูนึงละ
ไปเคลียร์กันเด้อ บ่เคลียร์ข่อยบ่เนี่ยเด้อใบไม้ปกโอ้ยคันนะคัน ได้ล่ะ โอ้ยหัวหลุนเลย
อืมดอกหน่อยมัน
เคลียร์ ดอกน้อยอยากอยากเหี่ยวว่ะ
บ่เหี่ยวบ่เหี่ยว
มันสินั่นอยู่นี่เนาะ
มันต้องการเหยียบบ่ของยานี่
เอ้า ฮะ
ไม่เหยียบมันบ่
จังหวะมันกันหามาเคลียร์มันกันนะลูก
พี่นะดอกพี่นะ
โอ้ยเคลียร์ไปนี่แล้วเฮ้ย
เป็นเที่ยวกัน
นี่ครับดอก โอ้ย นั่นบ่ ดอกมีดอกเดียวนี่บ่
เคลียร์กัน ออกไปจังสิบ่มีหมู่มีพวกบ่ อ้าว
เอาลูกเอาหมวกเอาหมวกเรียก หมวกดิ นี่ยัง ว่าจะบ่เข้ามาเลิกปานนี้
มันเป็นดอกไง
ไหนไหน อ๋อดอกใหญ่ว่าท่านพี่น้องครับผม เพิ่นว่าดอกใหญ่ดอกใหญ่เพิ่นว่า
น่ะน่ะ
ใส่ใส่
พอของแล้วพอของแล้ว
ใส่ ใส่ดอกใหญ่ก็บ่เห็น
นี่ นี่เดี๋ยวดอกไงพี่น่ะ
โอ้โหตัวคนดอกใหญ่ครับผมเอาดอกนี้ก่อน มาเอาดอกน้อยก่อน พี่น้ามาเอาดอกนี้ก่อนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอุยุมันเห็ดบ่
เดี๋ยวเข้าไปเหยียบแล้วลูกนะ ดอกดอกใหญ่
ป้าดไอ้
จิ้มเอาจิ้มเอาขาไหม จิ้มเอาขึ้นมาก่อนแม่ล่ะ จะได้ขามันนี่
ป้าอ่อนซ้อนเห็ดแท้นี่
จิ้มขึ้นมาก่อนก็ได้
ดอกใหญ่ขนาดเลย
ครับดอกใหญ่บาน
น้องกันก็เคลียร์ด้วยลูกเคลียร์ดูเคลียร์เห็นอีกลูก
โอ้จุ่มเลย สองดอกนี่เนาะ
อ้าว
ดอกงามเลยครับผมเนี่ย เอาขึ้นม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 าเลย
ป้าด ฮะ อือหือ
เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย กล่องสั้นยุ่งกับหลายเพราะยุ่งนี่
โอ้ยงามขนาดเลย
ปีเด้อลูก
คุณน่ะ
<coughs> โอ้ เข้าปลาคือเอาท่าบัดนี้พี่น้องครับผม
ซ่อนเห็ดไหม
ขอโทษขออภัย
ป๊าดดอกไหม หวานค่ะ ต้องเคลียร์ได้หนิไม่ต้องเคลียร์อันนี้กัน
ไปหาเคลียร์ไปเรื่อยเคลียร์ไปเรื่อย
ฮะ
ไปเคลียร์ไปข้างหน้า
โอ้พี่น่ะสามดอกไอ้ โอ้
ไปครับผมไปเบิ้ง เบิ้งกัน
ออกคักๆกันเด้อ
ระวังเหยียบเห็ดเด้อ
ฮะ
ระวังเหยียบเห็ดเด้อว่ะ นี่ครับพี่น้อง
อือหือ
เอาสองหลอดดีกว่า ชิวขาขึ้นมาสักวันหน้าขึ้นมาบ้านหน้าสักวัน
จังสิละ
เออปาดเลยครับ อืมดอกงามเลย ดอกเนื้อขึ้นมาลูกดอกนะ ปีนให้เบิ้งในข้างเออเออปีนขึ้นมาให้เบิ้งในมันงามครับผมนี่
งามเนาะ พอดีเลย
ดอกงามงาม ดีบ่แก่บ่นั้น
โอ้เขาสิบเอาเต็มเอาเต็มตาเนาะเฮาน้องกันมื้อนี้เนาะ <laughs> มาเคลียร์กันเด้อ
ไปครับผมเที่ยวไปเรื่อยๆ
เคลียร์หากันเด้อ
เอาเนี่ยเอาไข่ด้วยนี่
หึ ไป
มีไข่ดอกงามๆ
แห้งไข่มาแต่ใส่
ดูกอถึง
พอเท่านั้นบ่
อืม
ไปย่างเลาะเคลียร์หาดู
โอ้ห้อนห้อน เนาะ
อ้วนอ้าเหยียบเห็ด ปาด
เหยียบคนเห็ดเนาะเจ้ากันเนาะเอาเนาะหรอ
มุนอับหยับ <laughs> โอ้ยเด็ดดอกน้องหลายแม่นมีบ่นี่ลูกน่ะอ้าเหยียบเห็ด
นั่นเลย เหยียบเห็ดนี่ ได้ อย่างกันได้บ่เคลียร์
ก็บ่ได้เคลียร์แล้วเนาะ
เนาะน้องการที่เอาลูกนะ
อ่ะเถอะเอา
อืม
เอาเคลียร์เคลียร์
นี่ดอกนี้แล้วมันออกเลยเบิ่งไปกันนะ
บ่ได้เคลียร์แล้วเนาะ ไม่ต้องนะ
เคลียร์บ่เห็นไม่เห็น
เอาก็ไต่หอมก้อนนี่บ่
ออกออกดอกนี่นะ
หึ
อยากก็ยังออกนี่ ใน
พ่อไม่ถึงเสือนะ
ใช่เห็ด ตรงนี้ดอกไม่ฟังหมดแล้วก็กอคนนะ ตรงนี้เราห้องไปเคลียร์ไปไปเอา
นี่ยังน้องกัน ฮะ ลูกเห็นเห็ดบ่ มีใส ใส่ <laughs> เอาข่อยเคลียร์ไอ้ละเคลียร์จนเตะลมปังงางเลยบ่ลูก อุ้ย จนจะไปทางเถาละ ไปยัง
แม่เคลียร์ดู
ฮะ
เคลียร์
เคลียร์อีกบ่ เคลียร์มาอีกกันเด้อ เคลียร์มีอีกมีอีกบ่ มีดอกเดียวนี่บ่มันต้องอยู่มีหลายดอกนะแม่ว่าฮะ ฮะ
ไปมองแม่เจอ ไปมองแม่เจอแล้ว
อ๋ออย่างขี้เออเน่าอ๋อ
เน่าเลย เน่าเลย
ฮะ
เน่า
โอ้เป็นเน่าละ
เฮ็ดหยัง
นี่เพิ่งหวาน ออกติดเน่าเลย
เต็มกระตาแล้ว
ป๊าดมันค่ะนี่มันก็เป็นจังซี่อันนี้ฮะ
อืม
คือเต่งอยู่แบบนี้นี่ ฮะ
บ้านเฮ็ดของ
อ่า โอ้ยจะไปทางเนาแล้วนี่ฮะ
อืม
โอ้เนาแล้ว
ใคร
อันนี้ได้บ่นี่ โอ้เนาบ่แล้ววะ
บ่ได้แล้ว
ตัวนี้ก็ยังดีอยู่สนองกันมันอันนั้นขี้ดิน มันจีมกันแล้วเป็นจังซี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน ตัวนี้ยังเนื้อยังดีอยู่นี่ เอาเอากระตาให้ลูก ไป
แม่นะ
ฮะ
นะ
นักบ่ลูก ป้าเกือบเต็มกระตาละ อยากถือเห็นว่าอยากมานำคักหลายแม่ว่าอย่ามาอย่ามา
เต็มตาเลยเนี่ย
ใส่ นี่ค่ะ
เต็มตาเลยมีแต่ดอกยังไง
ดอกไงพอดีได้กินหลายเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน้องกันแม่ว่าอย่ามาอย่ามา ใส่ให้เงากับบ่ใส่เอ้า ถามแล้วถามอีกอยู่ค่ะ แม่บ่ไปหาเห็ดบ่แม่แม่แม่อยู่ บ่ให้มานำกับหนางอล่องง่องพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้เพิ่นมานำ ค่ะ
นี่ดิ
เฮ็ดทางเฮาปีนี้หั่น มันอยากออกหลาแน่แม่ค่ะอันฝนก็บ่ดีคือปีกายเนาะค่ะเนาะ มันก็อยากออกหลาแน่ น้องกันติงคิงนะลูกเด้อ ไปยัง อันไหน
เฮ็ดนี่นะ
โอ๊ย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  ใส่เนาะ
อืม
อ๋อนี่แม่ดอกเห็ดเนี่ย
โอ้ยเอาเก็บเอา
นี่เห็ดผึ้งนี่ บ่นี่ดอกงามๆโอ้ยังอะไรอยู่เด้อนี่
ขายางนำ
อืม
มันบ่มีหมู่บ่มันมาเก็บผู้เดียว
ว่า
มันบ่ย้านผี
มาบ่
มันต้องมีดอกน้องกันอาเคลียร์ไป
อืม
หืม ไปหาไปเรื่อยๆฮะ
โอ้ยนี่นี่ นี่กลัว
อันใด
เฮ็ดเนี่ย
ผีผีว่าสั่นโอ้ยสองคือสั่นแต่เนาะ
นี่คือเน่าเลยสินี่ เน่าแล้ว โอ้นี่ก็อยากเน่าเนี่ยละ โอ้เน่าละ เน่าแล้วเน่า เชี่ย
เน่าละค่ะ ไปย่างลูก
เห็นเลยเห็นเรากำ
เม็ดเขากำ
เกิดผู้เดียว
กำกำบ่เห็นเลยย่างไก่ไปไก่มา
เออมามา หมวกไหม
อืม ใส่พ่อ ไม่ใส่
นางซ้อเมยก่อนเพิ่นว่า นี่ว่าบาปล่ะ ฮ้อนขนาดเนาะอ้ายเนาะ
โอ้เขาไปเฮ็ดเอาเลยเด้
เอาเอา
ครับพี่น้องเฮ็ดเอาก็ได้เต็มตาครับผม ไปแกงเฮ็ดแล้วเฮาบัดนี้นั่นล่ะเอ้า
อ่ะ เฮ็ดกะที่เมื่อบ้านล่ะค่ะนี่ ก็ได้เต็มกระตาค่ะเนาะ ฝากพี่น้องเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องถิ่นอีสานแน่นะคะเด้อให้น้องกันแน่ค่ะ
น้องการแค่ส่งเป็นแต่อายกล้องเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ บ่ได้เข้าคลิปโดนค่ะพี่น้องอยากไอ้หายขึ้นคืนค่ะ นะคะที่นี่เอาไว้สนิทซะก่อนเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคือเก่าให้ช่องถิ่นอีสานเฮาค่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ